สวัสดีค่ะวันนี้ลินก็จะพามาทำกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ น้ำดองก็ลินจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวน้ำเปล่า แล้วก็วาซาบินะคะผงชูรสปรุงรสต้มปรุงรสเข้าด้วยกันเติมน้ำตาลลงไปนะคะ รอให้เย็นแล้วก็เอามาราดบนตัวกุ้งแบบนี้นะคะ แล้วเติมกระเทียมลงไป อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ เติมกระเทียมลงไปนะคะ แล้วแต่ความชอบนะ บางคนถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็จะเป็นพริกซอยนั่นเองพริกแดงจินดาของเรานั่นเองนะคะ ใส่ลงไป อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะ แล้ว ก็ แตะเขาให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็น งาขาวนั่นเองนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกซีแซมนะคะซีแซมเฟิร์สข้าบ้านเราก็จะเป็นงาขาวนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็พยายามที่จะ ให้เขาเข้ากันนิดนึงแล้วกันเผื่อเขาให้เขาไหลลงไปข้างล่างนะ ก็คราวนี้ก็เอาฟอยล์ปิดฝาไว้นะคะ เข้าตู้เย็นแช่ไว้ 2-3 ชั่วโมงก็ทานได้เลยค่ะ